บทละครเรื่องระเด่นลันได พระมหามนตรีทรัพย์ ประพันธ์ เล่าโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ญาดา อารัมภีร
ท่านผู้ฟังคะตอนนี้ก็ถึงตอนที่ 4 แล้วนะคะของบทละครเรื่องระเด่นลันไดของพระมหามนตรีทรัพย์ครั้งที่แล้วเนี่ยดิฉันเล่าถึงพระระเด่นลันไดนะคะว่าเขาหน้าตาท่าทางเป็นยังไงนะคะดังที่พระมหามนตรีทรัพย์ก็พรรณนาเอาไว้อนาถาเหลือกินจริงๆใช่ไหมคะตั้งแต่ปราสาทราชวังของพระเอกที่บรรยายว่าอยู่ปราสาทเสาคอดยอดด้วนกำแพงแก้วแล้วล้วนด้วยเรียวหนามมีทหารหอนเห่าเฝ้ามงยามคอยปราบปรามประจามิตรที่คิดร้ายเวลาเราเด่นลันไดจะบรรทมก็ไม่ได้นอนเตียงทองนะคะแต่นอนเนื้อเสื่อรำแพนแท่นมณีแล้วของเสวยก็มีแค่2อย่างก็คือข้าวตังกับหนังปลาเรียกว่ากินกันตายจริงๆนะคะและเวลาอาบน้ำก็ใช้วิธีก้งโค้งลงในอ่างแล้วล้างหน้าพอเสร็จแล้วก็ลงสะสงคงคาในท้องคลองไม่มีห้องอาบน้ำอย่างไม่มีห้องสงแบบกษัตริย์องค์อื่นๆเขาหรอก มีลำคลองนี่แหละเป็นห้องสงธรรมชาติพออาบน้ำเสร็จระเด่นลันไดก็ต้องผัดหน้าทรงสุคนปนละลายดินสอพองก็ใกล้แมวคราวเข้าไปทุกขณะนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยระเด่นลันไดยังทรงกระบองเป็นอาวุธแต่ว่าอาวุธที่ว่าเนี่ยไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อรบกับกษัตริย์เมืองอื่นหรือรบกับยักษ์ตามธรรมเนียมของพระเอกในวรรณคดีไทยนะคะ ก็ถือกระบองเอาไว้เพื่อกันหมาจะราวีค่ะ แล้วนอกจากนี้ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าตัวพระเอกในวรรณคดีแทบทุกเรื่องเนี่ยเขาจะหรูเลิศทั้งนั้นนะคะเช่นเป็นลูกกษัตริย์พอโตขึ้นก็จะต้องไปเรียนศิลปศาสตร์พอมีความรู้แล้วก็ต้องเที่ยวไปพาลูกสาวยักษ์หนีแต่ระเด่นลันไดไม่ต้องไปเรียนอะไรค่ะเพราะว่ามีงานหลักอยู่แล้วเดาได้ไหมคะคืออะไรก็คือเที่ยวสีซอขอข้าวสารทุกบ้านช่องพูดง่ายๆก็คือเป็นขอทานไปนั่นเองค่ะและที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะระเด่นลันไดนั้นไม่ใช่ลูกกษัตริย์แบบระเด่นมนตรีในอิเหนาแต่ระเด่นลันไดนั้นเป็นแขกขอทานคนหนึ่งซึ่งซัดเซพเนจรมาอาศัยอยู่ที่ใกล้โบสถ์พราหมณ์ในกรุงเทพนี้เอง ท่านผู้ฟังค่ะพระเอกในวรรณคดีไทยส่วนใหญ่จะเก่งกล้าสามารถยิ่งนักนะคะแต่ระเด่นลันไดเนี่ยก็มีฤทธิ์มากเช่นกันค่ะแต่ก็เป็นฤทธิ์ที่แตกต่างไปกว่า พระเอกคนอื่นๆเขานั่นก็คือหมาเหมอกลัวหมดก็คงกลัวตระบองที่อยู่ในมือของก็คงกลัวตระบองที่อยู่ในมือของระเด่นลันไดจะฟาดซ้ายป่ายขวาเอานั่นน่ะสิคะคราวนี้เมื่อพระมหามนตรีทรัพย์เปิดตัวพระเอกไปแล้วเนี่ยก็มาเปิดตัวนางเอกต่อเลยทันทีค่ะ โดยบรรยายถึงนางประแดะที่กำลังทำอะไรอยู่เมื่อได้พบกับประเด่นลันไดว่านางก็มีปฏิกิริยาต่อลันไดยังไงมั่ง พระมหามนตรีทรัพย์ก็บรรยายถึงสภาพ รูปร่างลักษณะของนางและก็ความเป็นอยู่ของนางประแดะซึ่งก็ขัดแย้ง กับลักษณะทั่วๆไปของตัวละครเอกฝ่ายหญิงตัวละครเอกฝ่ายหญิงในวรรณคดีเรื่องต่างๆนั้นเขาจะทั้งสวยทั้งสะอาดตานะคะ ทั้งสวยทั้งสะอาดตาชวนมองไปหมดแต่นางประแดะของเรานี่มีลักษณะตรงกันข้ามค่ะก็คือเป็นอย่างไร ต้องติดตามละค่ะดังที่พระมหามนตรีทรัพย์นั้นพรรณนาไว้แต่ขนาดมีรูปลักษณ์แบบนี้แล้วเนี่ยพอนางเห็นลันไดแล้วลันไดก็หลงรักนางนางก็หลงรักลันไดนะคะ เมื่อนั้นนางประแดะหูกลวงดวงสมร ครั้นรุ่งเช้าท้าวประดู่ภูธรเสด็จจรจากเวียงไปเลี้ยงบัว โฉมเฉลาเนาในที่สายยา บรรจงหั่นกัญชาไว้ท่าผัว แล้วอาบน้ำทาแป้งแต่งตัวหวีหัวหาเหากล้าวผมมวย ได้ยินแว่วสำเนียงเสียงหมาเห่าคิดว่าวัวเข้าในสวนกล้วย จึงออกมาเผยแกลอยู่เร่รวยตวาดด้วยสุรเสียงสำเนียงนาง พอเหลือบเห็นระเด่นลันไดอรไทยผินผันหันข้างชม้อยชไม้ชายเนตรดูพลางชะน้อยหรือรูปร่างราวกับกลึงงามกว่าพัสดาสามีทั้งเมืองตานีไม่มีถึงเกิดกำหนัดกลัดกลุ้มรุมรึงนางตะลึงแลดูพระภูมิ ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าภาพของนางประแดะนั้นนะคะกำลังทำกิจวัตรประจำวันของเธออยู่นั่นก็คือว่าหลังจากที่ท้าวประดู่ผู้เป็นสามีนั้นออกไปเลี้ยงวัว นางก็นอนอยู่ในที่นอนแล้วก็สิ่งที่นางทำก็คือ หั่นกัญชาไว้รอท่าผัวกลับมา นอกจากนั้นนางก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็หวีหัวหาเหากล้าวผมมวยคือนี่คือผู้หญิงชาวบ้านแท้ๆเลยนะคะที่จะหั่นกัญชาไว้รอท่าผัวกลับมาจะได้สูบกัญชาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็ศีรษะก็มีเหาคนมีเหานี่ก็ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะถ้าไม่รักษาความสะอาดไม่อะไรนี่ก็จะมีเหาเนี่ยนางเอกของเรามีเหาด้วยนะคะหวีผมเพื่อจะหาเหาแล้วก็เกล้าผมมวยพอได้ยินเสียงหมาเห่าว่าเอ๊ะใครแปลกหน้าเข้ามาก็คิดว่าวัวนั้นเข้าไปในสวนกล้วย ตัวนางเนี่ยก็รีบออกมาเปิดหน้าต่างดูแล้วก็ตวาดเสียงลั่นเลยปกตินางเอกเนี่ยเขาจะไม่มีส่งเสียงดังตวาดใครหรอกนะคะเขาก็จะรักษาทีท่าของนางเอกไว้เป็นอันดีแต่ว่านางนี้มันเป็นนางเอกอีกแบบหนึ่งเลยคราวนี้พอตวาดไป ก็เหลือบไปเห็นระเด่นลันไดเข้า พอเห็นระเด่นลันไดเข้าก็รู้สึกเหมือนกับ แวบอยู่ในใจขึ้นมาแปลบอยู่ในใจขึ้นมาก็เลยหันข้างให้แต่ว่าก็ไม่ได้หันหลังซะทีเดียวนะคะหันข้างแล้วก็ตาก็คอยชำเลืองดูตัวของระเด่นลันไดแล้วก็ชมในใจว่าโอ้โหรูปร่างของพ่อคนนี้เนี่ยโอ้โหรูปร่างแบบบางแน่งน้อยราวกับกลึงเกลาหล่อเหลามาแล้วหน้าตาหล่อกว่าสามีของเราซะอีกพ่อประดู่สามีของเราผู้ชายคนนี้หล่อเหลือเกิน ไม่สามารถจะหาใครมาเปรียบเทียบได้เลยคนทั้งเมืองตานีก็คือเมืองปัตตานีเนี่ยไม่มีใครที่จะหล่อเท่ากับพ่อระเด่นลันไดที่มาสีซอขอข้าวสารอยู่นี่เลยพอนางรู้สึกอย่างนั้นก็เกิดความรู้สึกรักระเด่นลันไดขึ้นมาจับอกจับใจก็ตะลึงแลดูระเด่นลันไดไม่วางตา ลันไดก็เช่นกันค่ะพอสบตากับนางประแดะแล้วก็สนใจจ้องมองนางอย่างเอาให้รู้เลยล่ะว่าฉันจ้องเธอนะจ้องเอาเป็นเอาตายเหมือนกัน ดังที่พระมหามนตรีทรัพย์ก็พรรณนาว่าเมื่อนั้นพระสุวรรณลันไดเรืองศรีเหลียวพบศพเนตรนางตานีผู้มีพิษพักลัคนานางตานีในที่นี้เนี่ยหมายถึงนางประแดะที่มาจากเมืองปัตตานีหรือเมืองตานีเรียกสั้นๆนะคะไม่ใช่ผีตานีนะคะท่านผู้ฟังกรุณาอย่าเข้าใจว่าตอนนี้นางประแดะแปลสภาพเป็นผี ต้นตานีนะคะต้นกล้วยตานีไปแล้วไม่ใช่นะคะแต่นางตานีนี่ก็คือ เรียกสั้นๆผู้หญิงที่มาจากเมืองปัตตานีนั่นเองพอมาถึงตรงนี้ปั๊บนะคะพอพระมหามนตรีทรัพย์ให้พระระเด่นลันไดสบตากับนางประแดะก็เกิด ประทับใจในรูปโฉมรูปโฉมของนางประแดะเป็นยังไงพระมหามนตรีได้บรรยายเอาไว้อย่างต้องเรียกว่าสุดยอดเลยนะคะ เกิดอารมณ์ขันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะพระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยยังคงรักษาลีลาของการใช้สำนวนแบบขัดแย้งนะคะได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายเลยท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าเนี่ยพระมหามนตรีถือโอกาสล้อเลียนและก็เสียดสีวรรณคดีไทยจากวงเรื่องอื่นๆนะคะที่กำลังแพร่หลายอยู่ในสมัยรัชกาลที่3นั่นแหละโดยนำเอา รูปลักษณะและก็ความสามารถของตัวเอก มากล่าวถึงในลักษณะตรงกันข้ามเดี๋ยวดูความสวยงามของนางประแดะเป็นที่สุดของความสวยจริงๆนะคะคือความสวยหายไปหมดแล้วนะคะดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่า สูงระหงทรงเพรียวเรียวรูดงามละไม้คล้ายอูฐกะลาป่าพิษแต่หัวตลอดเท้าขาวแต่ตาทั้งสองแก้มกัลยาดังลูกยอคิ้วกงเหมือนกงเข้าดีดฝ้ายจมูกละไม้คล้ายพระขอหูกลวงดวงพักหักงอ ลำคอโตตันสั้นกลม สองเต้าห้อยตุงดังถุงตะเคียวโคนเหี่ยวแห้งรวบเหมือนบวบต้มเสวยสลายาจุกพระโอษฐ์อม มันน่าเชยน่าชมนางเทวี ท่านผู้ฟังคะปกติเวลาที่กวีท่านจะบรรยาย ความงามของตัวละครเนี่ยนะคะท่านก็จะบรรยายความงามรวมๆไปก่อนโดยเฉพาะตัวละครหญิงเนี่ย หลังจากนั้นก็จะเริ่มลงไปในรายละเอียดค่ะ อย่างเช่นพระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยบรรยายลักษณะรายละเอียดของนางประแดะเอาไว้ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนนางเอกเรื่องใดในวรรณคดีทั้งสิ้นเลยปกตินางเอกเรื่องไหนๆเขาก็งามกันทั้งนั้นนะคะมีนางประแดะนี่แหละที่เรียกว่าที่สุดแห่งความสวยก็คือความสวยมันหายไปหมดแล้วอัปลักษณ์สุดขีดเลยค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้า สูงระหงทรงเพรียวเรียวรูดงามละไม้คล้ายอูฐกะลาป่าตรงนี้ผู้หญิงสูงตะเหลนเป็นนะคะแถมหาสวดทรงไม่ได้ก็คือหน้าหลังเหมือนกันนะนางประแดะจะยืนหันหน้าหรือจะยืนหันหลังเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะมันแบนราบ เป็นกระดานเหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะไม่มีสวดไม่มีทรงและยังหน้าตาคล้ายอูฐด้วยเนี่ยมันสวยที่ไหนคะ กะลาป่าเนี่ยท่านฟังอาจจะสงสัยนะคะคำว่าอูฐกะลาป่ากะลาป่านี่เป็นชื่อเมืองในเกาะชวาสมัยโบราณต่อมาเนี่ยเขาเรียกกันว่าปัตตาเวียนะคะปัจจุบันก็คือจาการ์ตาค่ะ แล้วก็อะไรก็ตามที่มาจากเมืองนี้เขาจะใช้คำว่ากะลาป่าพ่วงเข้าไปด้วยอย่างเช่นอูฐกะลาป่าหรือเครื่องแก้วกะลาป่าเป็นต้นเพราะฉะนั้นนางประแดะเนี่ยก็หน้าตาเหมือนอูฐนะคะโอ้ผู้หญิงหน้าตาเหมือนอูฐนี่สวยไหมคะท่านนึกถึงภาพอูฐนะคะจมูกก็เบิ่มเลยนะคะโอ้รูจมูกข้างหนึ่งของอูฐเนี่ยเอานิ้วโป้งของเรานิ้วหนึ่งหรือ2นิ้วยัดเข้าไปได้สบายๆเลยนะคะเป็นผู้หญิงจมูกบานใหญ่รูจมูกกว้างมากนะคะเหมือนกับอูฐเลย คราวนี้มาดูผิวพรรณของเจ้าหล่อนกันบ้างนะคะก็คือพิษแต่หัวถึงเท้าขาวแต่ตานี่แสดงว่าน้องๆนี่โกรเลยนะคะท่านฟังคะ แล้วก็มาดูที่แก้มของนางบ้างสิแก้มของนางนั้นสองแก้มกัลยาดังลูกยอใครเคยเห็นลูกยอมั้งคะลูกยอมันจะมีผิวตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดมากเลยนะคะนี่แสดงว่านางประแดะแก้มของเธอนั้นเนี่ยเลี้ยงสิวนะคะอุดมสิวค่ะครุกคระคระอีกต่างหากแล้วก็สิวที่ว่าเนี่ยถ้าใครเคยเห็นลูกยอก็จะต้องบอกว่ามันไม่ใช่สิวธรรมดาแต่มันเป็นสิวหัวช้างกำลังอักเสบนะคะลูกยอเนี่ยค่ะ หูกลวงดวงพักหักงอ หูก็กลวงหน้าก็เหมือนอูฐอยู่แล้วแถมยังหน้าหักเสียด้วยอูฐหน้าหักนี่คงสวยนะคะขนาดเห็นแล้วก็ฝันร้ายไปหลายคืนค่ะ คราวนี้มาถึงทรวงอกของนางบ้างล่ะค่ะจะสวยงามจนสัมผัสแล้วลืมไม่ลงหรืออะไรกันแน่สองเต้าห้อยตุงดังถุงตะเคียวโอ้โหท่านผู้ฟังค่ะกวีเล่นใช้คำที่มองเห็นภาพกันกระจะกระจะเลยนะคะดูแล้วปลงไปได้เยอะเลยค่ะถุงตะเคียวก็คือถุงใส่สตางค์ของคนสมัยก่อนนั่นเองนะคะ มันจะเป็นถุงที่ถักด้วยด้ายหรือไหมเป็นตาโปร่งๆมีหูรูดค่ะมีลักษณะยาวๆห้อยๆลงมาถ้าใครนึกถึงถุงนี้ไม่ออกเนี่ยขอให้นึกถึงถุงกาแฟของอาแปะนะคะที่ห้อยๆยาวๆยานๆชั้นใดนะคะทรวงอกของนางประแดะก็มีลักษณะเหมือนกันฉันนั้นเท่านี้ยังไม่พอนะคะกวียังขยายความทรวงอกของนางประแดะต่อไปอีกว่าโคนเหี่ยวแห้งรวบดังบวบต้มไอ้เมื่อกี้ห้อยๆยานๆก็หนักพออยู่แล้วนะคะสภาพของทรวงอกนั้นยังจะนิ่มๆเละๆเหมือนกับบวบต้มซะอีกใครเคยกินบวบนี่คะก็คงจะนึกออกละค่ะว่าเละขนาดไหนมันไม่มีความเต่งตึงไม่มีอะไรเลยมัน เละไปหมดเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นพระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยยังให้นางเนี่ยเสวยสลายยาจุกพระโอษฐ์อม เสวยสลายยาจุกพระโอษฐ์อมเนี่ยท่านฟังค่ะนึกถึงภาพผู้หญิงเคี้ยวหมากสิคะมันสวยแบบแปลกๆนะคะเคี้ยวหมากแล้วก็เอามาจุกเอาหมากนั้นมาจุกไปที่มุมปากมันทำให้เรานึกถึงภาพของอาแปะแก่ๆที่จุกยาฉุนไว้ที่มุมปากนะคะขนาดคุณเธอเป็นที่สุดของความงามอย่างนี้ก็ยังเป็นที่หมายปองของระเด่นลันไดเลยล่ะค่ะดังที่ระเด่นลันไดก็สรุปไว้ตอนท้ายว่ามันน่าเชยน่าชมนางเทวีคราวนี้ท่านผู้ฟังคะ นอกจาก หน้าผิวพรรณหน้าตาแก้มแล้วเนี่ยค่ะ พระมหามนตรีทรัพย์นี่ก็ยังพรรณนาถึงคิ้วด้วยค่ะว่าคิ้วของนางประแดะนั้นเนี่ยนะคะมัน มีลักษณะอย่างนี้ค่ะคิ้วกงเหมือนกงเขาดีดฝ้ายก็คือคิ้วเนี่ยมันก็โค้ง เหมือนกับไม้สำหรับดีดฝ้ายก็คือมีรูปโค้งเรียกว่าไม้กงดีดฝ้ายแต่มันไม่ได้โค้งงดงาม แบบคันธนูนะคะท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังลองนึกถึงกงที่เขาใช้ดีดฝ้ายมันจะเป็น มุมๆอ่ะมันเหมือนกับคิ้วของคนคนนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมกระดกขึ้นไปอ่ะมาชนกันอ่ะมันเส้นสองเส้นขึ้นมาชนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเหมือนคิ้วคนเวลาตกใจนะคะนี่ก็คือลักษณะคิ้วของนางประแดะค่ะแล้วจมูกเนี่ย ละไม้คล้ายพระขอ ตรงนี้นะคะพระขอเนี่ยท่านฟังคะมันเป็นเครื่องมือชาวบ้านมันเป็นมีดขนาดใหญ่นะคะปลายมันจะเป็นตะขอแล้วก็มีด้ามยาวใช้สำหรับเกี่ยวตัดจมูกคล้ายพระขอก็คือปลายจมูกเนี่ยมันงุ้มแบบแขกนั่นเองค่ะ หูกลวงหน้าก็หักหูก็กลวงลำคอทั้งโตทั้งตันทั้งสั้นนะคะคือไม่มีคอพูดอย่างนี้พูดง่ายๆก็คือมองไปแล้วไม่เห็นคอเลยนะคะนี่คือลักษณะของนางประแดะนั่นเองท่านผู้ฟังคะอารมณ์ขันที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ขันที่เกิดจากผู้แต่งนั้นแต่งอย่างพลิกความคาดหมายของผู้อ่านนะคะก็คือพูดในสิ่งที่ผู้อ่านนั้นไม่คิดไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปได้นี่ก็คือรูปลักษณ์ของพระเอกและนางเอกของเราที่คนอ่านแล้วก็มึนไปเลยโอ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแต่ ระหว่างที่มึนไปเลยนั้นก็คือขำกลิ้งกันไปเลยค่ะว่า นี่นะเป็นพระเอกและนางเอกของพระมหามนตรีทรัพย์นั่นเองและพระมหามนตรีทรัพย์ก็ได้บรรยายต่อไป ให้เป็นความคิดคำนึงของระเด่นลันไดว่าเนี่ยสงสัยจะเป็นลูกสาวท้าวพระยาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพระมเหสีของใครสักคนเนี่ยใจเต้นระทึกไปหมดเลยนึกรักนางประแดะขึ้นมาทันทีพอนึกรักปั๊บเนี่ยพ่อระเด่นลันไดก็สีซอ เกี้ยวนาง พอสีซอเกี้ยวนางก็เป็นลักษณะที่ร้องเป็นเพลงออกมาซึ่งท่านผู้ฟังคงจำได้ว่าตั้งแต่ต้นเรื่องดิฉันเล่าให้ฟังว่า เจ้าแขกลันไดเนี่ยมันพูดภาษาไทยได้อยู่นิดเดียวก็คือสุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใครบอกใครอย่าบอกใครนั่นนะคะมันก็มาอยู่ตรงนี้แหละค่ะตรงข้อความที่เป็นเชิงเกี้ยวพาราสีนางประแดะพระมหามนตรีทรัพย์ก็พรรณนาว่ายักย้ายร่ายร้องเป็นลำนำมีอยู่ 2-3 คำจำไว้ได้สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใครถูกแล้วกลับไปได้เท่านั้นก็คือได้แค่นี้เองนะคะ แขกลันไดพูดได้แค่นี้ก็ร้องวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่ากวีใช้ถ้อยคำที่ประชดประชันด้วยนะคะก็คือ นี่จะเป็นลูกสาวท้าวพระยาตรงนี้เนี่ยมันแสดงถึงความยิ่งใหญ่ในขณะเดียวกันก็มีความหมายอยู่ด้วยนะคะว่า ยังเป็นสาวอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นพระมเหสี ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วแต่ยังไงก็ตามถึงจะตัวเปล่าหรือมีสามีแล้วก็ตามพ่อระเด่นลันไดนั้นก็นึกรักแล้วก็แสดงความรักด้วยการสีซอด้วยคำพูดที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เนื้อร้องมีเพียงสั้นๆร้องซ้ำกลับไปกลับมาอย่างที่เรียนท่านผู้ฟังแล้วนะคะ แล้วท่าทีของพระเด่นลันไดเวลาเกี้ยวผู้หญิงเนี่ยปกติท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็คงนึกออกเวลาผู้ชายเขาจะจีบผู้หญิงเนี่ยเขาก็คงทำท่าทางให้ดูดีนะคะมีเสน่ห์เป็นที่ประทับใจ แต่พ่อระเด่นลันไดทำยังไงทราบไหมคะ นอกจากสีซอแล้วเนี่ยก็ทำท่าอย่างนี้ค่ะแล้วซ้ำสีอีกกระดิกนิ้วทำยักคิ้วแลบลิ้นเล่นขบขัน เห็นโฉมยงหัวร่ออยู่งองันพระทรงทันทำหนักชักเฉื่อยไปก็คือ ทำเป็นตลกเลยยักคิ้วหลิวตาแลบลิ้นออกมาให้ผู้หญิงเขาดูนะคะเลยกลายเป็นตัวตลกผู้หญิงเขาก็สมใจละค่ะก็คือหัวเราะเลยล่ะหัวเราะกลิ้งอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าพอคนทำตลกก็คือประเด็นลันไดพอทำไปแล้วเนี่ยก็ชักเซ็งเซ็งก็เลยเฉยๆทำเฉยๆไปเห็นผู้หญิงเขาหัวเราะไม่หยุดก็ตัวเองก็ชักเซ็งขึ้นมาเอง ครั้งที่เสียงซอของพระระเด่นลันไดเนี่ยก็ทำให้นางประแดะนั้นเนี่ยรู้สึกผูกพันขึ้นมา ถึงขนาดที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาไว้ว่าสดับเสียงสีซอพอฤทัยให้วาวับจับใจผูกพันยิ่งคิดพิศวงพระทรงศักดิ์ ลืมรักท้าวประดู่ผู้ผัวขวัญทำไฉนจะได้พระทรงทันมาเคียงพักสักวันด้วยรักแรงโอ้โหนางประแดะนี่ก็ใช่ย่อยนะคะพอฟังเสียงแล้วก็หลงเสียงซอเลยนะคะเห็นรูปก็หลงรูปอีกต่างหากลืมสามีของตัวเองเลยแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงนะถึงจะได้พ่อระเด่นลันไดนั้นมาเคียงคู่ขอเพียงวันเดียวก็พอโอ้โหเธอรายกาจน่าดูนะคะพอคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยนางประแดะก็เข้าไปในห้อง คิดพลางทางเข้าไปในห้องแล้วตักเอาข้าวกล้องมาสองแล่งค่อยประจงลงใส่กระบะแดงกับปลาสลิดแห้ง 5-6 ตัวข้าวกล้องเนี่ยท่านฟังคะมันก็คือข้าวที่สีแล้วแต่ยังมีข้าวเปลือกปนอยู่นะคะเพื่อเขาจะเอาไปซ้อมให้ขาวต่อไปเนี่ยก็ไปตักข้าวกล้องมาให้ รักมากเลยเลยให้ข้าวของใหญ่เลยแล้วก็เอาข้าวของนั้นเนี่ยเดินลงบันไดมารีบเดินลงมาเลยล่ะแล้วก็มายกมือจบไว้เหนือหัวเลยแล้วก็เอาปลาแห้งนั้นใส่ย่ามให้ระเด่นลันไดดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่าแล้วลงจากบันไดมิได้ช้าเข้ามานอบนบจบเหนือหัวเอาปลาใส่ย่ามด้วยความกลัวแล้วย่อบตัวลงบังคมก้มพักตราคือให้ของเขาแล้วให้ทานเขายังกลัวเขาอีกนี่ก็คือนางประแดะของเราแหละค่ะเป็นยังไงต่อไปติดตามคราวหน้านะคะ